หัวใจตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว รักเขาไม่ได้ รักไม่ได้ บอกกับตัวเอง หัวใจตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว รักเขาไม่ได้ รักไม่ได้ บอกกับตัวเอง หัวใจตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว รักเขาไม่ได้
ติ๊ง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 แค่ร้องว่าติ๊งติ๊งแล้วทิ้งทุกอย่างไปให้เธอมาในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่ก็เอวฉัน ไปยังอ่ะเอาหนึ่งสองสามแค่ร้องว่าติ๊ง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 แค่ร้องว่าติ๊งติ๊งแล้วทิ้งทุกอย่างไปให้เธอมาในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่ก็เอวฉัน ไปยังอ่ะเอาหนึ่งสองสามแค่ร้องว่าติ๊ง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 แค่ร้องว่าติ๊งติ๊งแล้วทิ้งทุกอย่างไปให้เธอมาในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไป
น่ารักเสมอนะคะแม่แม่ FC แฟนคลับลูกชายของเรา น่ารักทั้งเพื่อนทั้งสองเพื่อนนะคะ น่ารักมากเลย <laughs> นี่แหละ ขาดไปหนึ่งแสบนะคะ นี่สองแสบนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่ ดูดีดูดี ดูไปยิ้มไป <laughs> น่ารักทั้งสองคนเลย
ว่าติ๊ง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 แค่ร้องว่าติ๊งติ๊งแล้วทิ้งทุกอย่างไปให้เธอมาในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่ก็เอวฉัน ไปยังอ่ะเอาหนึ่งสองสามแค่ร้องว่าติ๊ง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 แค่ร้องว่าติ๊งติ๊งแล้วทิ้งทุกอย่างไปให้เธอมาในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่ก็เอวฉัน ไปยังอ่ะเอาหนึ่งสองสามแค่ร้องว่าติ๊ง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 แค่ร้องว่าติ๊งติ๊งแล้วทิ้งทุกอย่างไปให้เธอมาในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่ก็เอวฉัน ไปยังอ่ะเอาหนึ่งสองสามแค่ร้องว่าติ๊ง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 แค่ร้อง ว่าติ๊งติ๊งทิ้งทุกอย่างไปให้เธอมาในทุกปัญหาจะมีซาน
น่ารักมากๆเลย ดูไปยิ้มไปนะคะ <laughs> สนุกสนานความน่ารักนะคะ ดูไปยิ้มไปนะคะ เอาความน่ารัก ของลูกๆมาฝากแม่ๆ FC แฟนคลับนะคะ ดูไปยิ้มไป ครูสวนะคะ
ให้เธอมาในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน